วันนี้มากับข้าวผัดปลากระป๋องคีโต เริ่มด้วยการทำข้าวก่อน วันนี้เราทำดอกกระหล่ำกับบรอกโคลีค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเคย ปั่น ปั่นเสร็จเราพักไว้ก่อนค่ะ เราไปหั่นเครื่องปรุงต่างๆ หั่นหอมแดงหอมใหญ่ มะเขือเทศ หั่นคะน้า หั่นพริก หั่นกระเทียม ตั้งกระทะค่ะ ใส่ข้าวดอกกระหล่ำของเราไปค่ะ ใส่ไข่สองฟอง ใส่น้ำมันงาร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อกลบความเหม็นเขียวค่ะ เหมือนเดิม ตักออกแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ใส่น้ำมันมะกอก ใส่กระเทียมหอมใหญ่แล้วก็ปลากระป๋องของเราค่ะ แล้วก็ขยี้ขยี้ค่ะ ผัดจนสุกแล้วเราก็ใส่พริกหอมแดง แล้วก็มะเขือเทศปรุงรสด้วยคิโคแมน ผัดแป๊บนึงแล้วก็ใส่ข้าวกระหล่ำของเราลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยเกลืออีกนิดเพราะว่ามันจืด เสร็จแล้วก็ใส่คะน้าลงไปค่ะ ขาดอะไรก็ปรุงรสได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็เตรียมจัดจานกันเลย ซอยต้นหอมตกแต่งค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยปลากระป๋องอายำนะคะ คีโตทานได้ หั่นมะนาวหนึ่งซี่ แล้วก็แตงกวาค่ะ จัดแต่งให้สวยงาม และไข่ต้มค่ะ เพิ่มโปรตีน ต้นหอม พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ